ที่ที่เราพัฒนากันมาตลอดก็คือเราต้องการลดของเหลวที่อยู่ภายในแบตเตอรี่ออก ซึ่งตัวเนี้ยเราก็ได้เห็นแล้วว่าเราทำได้ดีตรงนั้นนะครับ เราแทบไม่มีของเหลวเลยทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยอายุยาวขึ้น เป็นไงพี่เวลาคนละวัสดุมีความรู้สึกต่างกันไหมครับพี่หวัน
ตัวนี้จะแข็งแล้วก็เลื่อยจะเข้ายากกว่า
สวัสดีครับ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ วันนี้เราพามาที่โรงงานของ DYNAVOLT ประจำประเทศไทยนะครับ วันนี้เราจะมาให้เห็นถึงสิ่งที่อยู่ภายในแบตเตอรี่นะครับ ระหว่างแบตที่มีราคา ผมใช้คำว่าราคาถูกตามท้องตลาดแล้วกันนะครับ กับแบตนาโนเจลของ DYNAVOLT ว่ามีความต่างยังไงบ้าง วันนี้ผมมีผู้เชี่ยวชาญ สอง ท่านนะครับ มาช่วยเราในงานนี้ในการผ่าแบตเตอรี่ต้องใช้ความชำนาญนะครับ สิ่งนี้ไม่แนะนำให้ทำกันที่บ้านนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นเลยว่าข้างในเป็นไงบ้างอ่ะเดี๋ยวขอเชิญผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนิดนึงนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็พี่ถวันนะครับกับพี่ธวัชชัยนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นหัวหน้าฝ่าย production แล้วก็ดูแลคุณภาพของบริษัท DYNAVOLT ประจำประเทศไทยของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาผ่าแบตเตอรี่กันนะครับตามที่เราเคยทำกันแล้วนะครับ เพื่อจะให้เห็นข้างในนะครับว่าที่มาที่ไปนะครับของราคาที่บางทีอาจจะดูสูงกว่าเล็กน้อยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ และทำไมบางเจ้าเนี่ยถึงได้ใช้แบตเตอรี่ราคาถูกได้นะครับว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยววันนี้ได้เห็นกันครับ ก็เบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปผ่าแบตเตอรี่กันนะครับ ก็จะให้เห็นถึงภายนอกที่เราเห็นด้วยตาเปล่าก่อนนะครับ ว่าข้างภายนอกมันมีอะไรบ้าง เริ่มจากที่ตัวเคสก่อนนะพี่เนาะตัวเคสของเราเนี่ยครับคือทำจากวัสดุที่เรียกว่า เอ บี เอส แต่ของแบตเตอรี่ยี่ห้ออื่นนะครับนี่ในตลาดที่มีราคาค่อนข้างถูกเนี่ยเป็นประเภทของ พี พี นะครับซึ่ง พี พี เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นสูง แต่จะมีความนิ่มกว่า ถ้าเป็น เอ บี เอส เนี่ยจุดแข็งของเขาคือมีความแข็งแกร่งกว่า แล้วก็สามารถทนความร้อนได้ดี ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เราเห็นภายนอกกันชัดๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของ terminal ขั้วบวกขั้วลบตรงนี้นะครับถ้าเป็นของแบตเตอรี่ทั่วไปก็จะเป็นตะกั่วนะครับซึ่งถ้าโดนความร้อนเนี่ยจะนิ่มมากๆนะครับคนที่ทำงานที่โรงงานเนี่ยจะจะรู้ดีนะครับแค่คีบไปเจอความร้อนหน่อยๆมันก็สามารถที่จะผิดรูปได้ ส่วนของเราเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็น copper เป็นทองเหลืองผสมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นถึงว่าจริงๆตัวนี้มันมีความแข็งแรงกว่าค่อนข้างเยอะนะครับแค่สัมผัสก็รู้ อันนี้คือเบื้องต้นของภายนอกนะครับว่าที่มาที่ไปหรือว่าเหตุผลที่ทำไมแบตเตอรี่บางลูกถึงได้แพงกว่าแบตเตอรี่บางลูกเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้าง อันนี้แค่เริ่มภายนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันอ่ะเดี๋ยวให้พี่หวันจัดการต่อเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเริ่มผ่าแล้วนะครับ อันนี้ต้องระวังอะไรเรื่องอะไรบ้างนะครับพี่หวันในการผ่า
ระวังขั้วระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบครับผม
อ๋อโอเค
แต่ถ้าเราผ่าผ่าแนวขวางมันก็จะแค่เซลล์ของแบตเตอรี่โดนแค่เซลล์เดียวครับ
อ่าโอเคครับผมต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ อันนี้เน้นผู้เชี่ยวชาญโอ้ค่อนข้างผ่าไปง่ายเลยนะครับ
ครับผมเบาเบาแรงมากเลย
ครับอันนี้ก็คือเป็นวัสดุของ พี พี นะครับที่แบตเตอรี่ทั่วไปใช้กัน อันนี้ก็จะเป็นผ่าเป็นแนวตั้งทำไมต้องผ่าเป็นแนวนี้ครับพี่ทำไมไม่ผ่าเป็นแนวขวางไปได้เลย
ถ้าเพราะว่า ใบเลื่อยเราจะสั้นนะพี่ แต่ถ้าเราผ่าแนวยาวขั้วขั้วบวกขั้วลบมันก็จะเต็ม
อ๋อ ก็จะได้เห็นภาพทั้งหมด
เต็มคือ ครับผม
โอเคครับผม อันนี้นี่ไม่ได้ลองกันที่บ้านได้ง่ายๆนะฮะ ขอย้ำอีกทีนะครับผม อ่า เรียบร้อยออกมาแล้ว อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ผ่าไปที่เราจะเห็นด้านหน้าด้านบนแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ตัวต่อไปเป็นแบตของ นาโนเจล นะครับ ลองดูครับ เป็นไงพี่ เวลาคนละวัสดุมีความรู้สึกต่างกันไหมครับพี่หวัน
ตัวนี้จะแข็งแล้วก็เลื่อยจะเข้ายากกว่า
อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับแค่ตัว body ของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะทำให้เราเห็นว่าเรื่องความแข็งแรงคงทนเนี่ยก็ใช้กำลังที่เยอะกว่านะครับ ด้วยความแข็งของเขานะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ผ่าแบตของทั้งสองลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาเห็นภายในกันจุดหลักๆที่ผมอยากจะพูดก่อนนะครับ มีสองเรื่องหลักๆ ก็คือหนึ่งเรื่องจุด spot ของการเชื่อม ตัวนี้มันจะมีหน้าสัมผัสที่มีความหนากว่านะครับ เพราะว่าเราใช้ standard หรือมาตรฐานเนี่ยของ ซี โอ เอส ทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยผ่านการ test เรื่องการสั่นสะเทือนได้นะครับทำให้ขั้วภายในเนี่ยไม่หักไม่แตกนะครับ ในเฮิร์ตซ์สูงๆ ในค่า torque สูงๆเนี่ยเราผ่านได้สบายนะครับ เราผ่านมาตรฐานมามากมายนะครับ ส่วนถ้าเป็นอีกอันนึงนะครับ ถ้าจะเห็นเนี่ยมันจะเป็นเขี้ยวสองเขี้ยวตรงนี้นะครับค่อมเข้าหากันในการเชื่อมเซลล์แต่ละเซลล์ให้ให้ให้ไฟมันวิ่งเข้าเข้าจำนวนตามที่มันควรจะเป็น ก็จะเห็นถ้าถ้าจะมองจากฝาตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นก้านเล็กๆ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดคำว่าการันตีแล้วกัน แต่ว่าถ้าเอาไป test เรื่องการสั่นสะเทือนเนี่ยแน่นอนจะมีการ short circuit ด้านในเป็นไปได้สูงมาก เพราะว่าไม่ได้มีการเชื่อมมาตรฐานแบบหน้าสัมผัสเยอะๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนั้นคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ยอยากจะให้มองเรื่องของจำนวนของเหลวในแบตเตอรี่ ถ้าจะเห็นกันชัดๆเนี่ยอันนี้ของ DYNAVOLT เนี่ยเราจะไม่เห็นของเหลวเลย อันนี้จะอยู่ใน formation ทุก formation ได้จริงๆนะครับอ่ะพี่หวันลองดูเนี่ยครับผม มันจะไม่มีของเหลวหรือไม่มีอะไรด้านในเพิ่มเติมเลยนะครับผมไม่มีความท่วมความอะไร ส่วนที่เป็นแบตเตอรี่เจ้าอื่นในตลาดนะครับที่มีราคาต่ำก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้จะมีทั้งเป็นคล้ายๆเจล แต่ตัวนี้เป็นคล้ายๆจาระบีมากกว่านะครับผมเพื่อให้มันอยู่ใน shape ของมันโดยไม่มีของเหลวทะลักออกมานะครับซึ่งจะมองเห็นได้ว่าจริงๆภายในนี้ของเหลวเขาจะมากกว่านะครับซึ่งอย่างที่เคยบอกไปใน อี พี ก่อนๆแบตเตอรี่เนี่ยที่ที่เราพัฒนากันมาตลอดก็คือเราต้องการลดของเหลวที่อยู่ภายในแบตเตอรี่ออกซึ่งตัวนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าเราทำได้ดีตรงนั้นนะครับเราแทบไม่มีของเหลวเลยทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยอายุยาวขึ้น ครับก็เราผ่าเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับต่อไปที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก่อนที่เราจะไปดูไส้ในกันก็คือเรื่องของขั้วว่ามันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเริ่มจากของ DYNAVOLT ก่อนนะครับตรงขั้วของแบตเตอรี่นะครับ DYNAVOLT จะเห็นว่ามันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับแต่พอพลิกมาด้านหลังปุ๊บจะเห็นว่ามันจะเลื่อนลงมาอยู่ตำแหน่งด้านล่างลงมาตรงนี้นะครับให้เห็นเป็นภาพแบบนี้นะครับก็คือของเราเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บมันจะมีการขดลงมาเป็นตัว L นะครับเรียกว่า Double Sealing ตัวนี้จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับขั้วนะครับในกรณีถ้ามีอะไรเข้ามากระทบกับขั้วแรงๆก็จะไม่สร้างความเสียหายลงไปภายในแบตเตอรี่นะครับด้วยระบบตัวนี้แต่ถ้า เทียบกันในแบตราคาที่ถูกลงหน่อยนะครับในตลาดทั่วไปจะเห็นว่าตำแหน่งขั้วตรงนี้นะครับกับตัวที่ต่อลงมาด้านในจะอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับแปลว่าเขาจะไม่มีการ safe double sealing แบบที่ DYNAVOLT ทำนะครับผมถ้าตัวนี้เกิดความเสียหายนะครับหรือตกกระแทกหรืออะไรพวกนี้ก็จะสร้างความเสียหายไปข้างในแบตเตอรี่ได้ง่ายกว่านะครับผมอันนี้คือข้อแตกต่างแรกนะครับข้อแตกต่างที่สองเดี๋ยวผมต้องให้พี่หวันมาช่วยนิดนึงนะครับข้อแตกต่างที่สองของเรานะครับตอนนี้เราดึงออกมาแล้วนะครับผมจะเห็นได้ว่าอ่ะพี่มอสเดี๋ยวมาช่วยจับอันนี้นิดนึงดีกว่าผมไม่อยากจับอันนี้อันนี้เราคือดึงออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีภาพ insert เข้าไปนะครับตรงนี้จะเห็นเป็นน้ำที่ไหลเหลืออยู่ด้านในนะครับแต่ของ DYNAVOLT เนี่ยจะแห้งเลยซึ่งที่มาที่ไปของมันมีอย่างนี้ครับจะให้เห็นอยู่อ่ะเดี๋ยวพี่หวันจับตรงนี้ชัดๆนิดนึงนะครับพี่ อ่าเนี่ยครับมันจะมีแผ่นพลาสติกของเรานะครับจะมีความแข็งแรงกว่าหนากว่านะครับถ้าเทียบกับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่มอสหยิบสกิดขึ้นมาชัดๆหนึ่งอ่ะเนี่ยครับเนี่ยครับจะเป็นตัวบางๆนะครับทำให้ของเหลวเนี่ยสามารถซึมออกมาได้นะครับสามารถเสียการ discharge ภายในได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับของว่าทำไมแบตเตอรี่เราถึงได้ราคาแพงกว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคลี่กันนะครับว่าในแต่ละเซลล์ในแต่ละอันเนี่ยเขาใช้วัสดุที่ต่างกันยังไงมีเทคโนโลยีที่ต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยวจะอธิบายเป็นทอดๆให้ฟังนะครับผม ครับอันนี้ก็พี่ๆทั้งสองท่านนะครับก็ได้คลี่ตัวแผ่นธาตุด้านในนะครับขั้วบวกขั้วลบอันนี้แค่เฉพาะหนึ่งเซลล์นะครับผมจับหกเซลล์นะครับก็จะเห็นนะหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของปริมาณของเหลวที่เห็นกันชัดๆนะครับว่าของเราเนี่ยจะมีปริมาณของเหลวที่น้อยกว่าส่วนถ้าเป็นของทางแบตเตอรี่ทั่วไปในตลาดนะครับก็จะมีของเหลวที่เยอะกว่าแล้วดูจากความหนาของตัวใยแก้วนะครับหรือแผ่น เอ จี เอ็ม นะครับซึ่งผมคิดว่าเขาอาจจะใช้ของที่ใกล้เคียงกันแต่ประเด็นก็คือเนี่ยครับพอมีปริมาณของเหลวที่มากกว่าครับทุกอย่างมันจะเสื่อมเร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับอย่างของเราเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆอันนี้คือผมต้องบอกว่าเป็นแบตเตอรี่ใหม่ทั้งคู่นะครับอันนี้ทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับผมก็เลยเอาแบตเตอรี่เนี่ยที่มีไฟอยู่เนี่ยเอามาใช้งานได้นะครับเอามาผ่ามาทำอะไรได้โดยผู้เชี่ยวชาญที่เขามีความรู้ก็จะเห็นถึงความหนาของตัวแผ่น glass mat นะครับภายในนะครับที่ห่อกันอยู่แค่วิธีการห่อเองก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันแต่นี้ก็ต้องเข้าใจนึงว่าเวลาแกะออกมาเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีความเสียหายกันไปบ้างนะครับเห็นชัดๆก็คือเรื่องของปริมาณของเหลวนะครับตัวนี้จะดูเป็นของเหลวที่มีเยอะกว่าชุ่มกว่านะครับตัวนี้จะแห้งกว่าวันนี้คือบ่งบอกเรื่องอายุการใช้งานอย่างชัดเจนเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ถอดแผ่นทีละแผ่นออกมาดูว่าข้างในเนี่ยต่างกันยังไงซึ่งเราได้บอกเอาไว้ว่าแผ่นตะกั่วของ DYNAVOLT เนี่ยมีแคลเซียมอยู่ด้วยนะครับจะมาดูกันว่าไอ้คำว่าแคลเซียมเนี่ยมันมีความต่างความอะไรกันยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้เราก็แยก plate ในแบตเตอรี่ออกมาคลี่กันให้ดูนะครับ อันนี้จะให้เกร็ดความรู้นิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวที่อยู่ตรงนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ มันจะซ้อนอยู่กับแผ่นขั้วลบ ก็คือตัวที่เป็นตะแกรง อ่ะ มาดูกันนะครับ ทางเนี้ยจะเป็นของแบตเตอรี่ที่มีราคาย่อมเยาในตลาดทั่วไปนะครับ อันนี้คือของ DYNAVOLT นะครับ อันนี้จะเป็นโครงสร้างที่เรากระเทาะเอาตัวกราไฟต์ออกมาแล้ว อันนี้จะเป็นของทางอันนี้นะครับ ส่วนของทางเราเนี่ยจะเป็นคนละสีกันนะครับ ด้วยสารเคมีหรือว่าพวก material ต่างๆ วัตถุดิบต่างๆที่ต่างกันนะครับผมสีมันก็เลยออกมาไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาสาธิตความแข็งแรงของตะแกรงทั้งสองอันให้ดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองเชิญพี่หวันนะครับหยิบมาตัวนี้นะครับอ่ะลองงอดูนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยนะครับงอได้เลยอันนี้สุดแรงแล้วนะครับผมอ่ามีความแข็งแรงนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูตัวนี้นะครับผม นะ อ่าอันนี้ก็จะเห็นความแตกต่างนะครับว่าของเขานะมีความเปราะกว่านะครับโครงสร้างของเราเนี่ยจะมีความแข็งแรงกว่า วัตถุดิบในการอัดบีบนะครับก็จะต่างกันจริงๆเราจะมีเทคนิคพิเศษนะครับที่ใช้ในโรงงานในการอัดแร่ธาตุพวกนี้ครับเข้าไปในแผ่นขั้วลบเนี่ยเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีขั้นสูง เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะครับเรื่องศัพท์เทคนิคศัพท์แสงอันนี้อันนี้ไม่อยากจะใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะมีความสับสนกัน นี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่เราทำกันวันนี้นะครับส่วน อี พี หน้าเราจะไปดูนะครับวิธีการชาร์จแบตเตอรี่ระดับราคาเจ็ดหลักขึ้นไปนะครับว่าเครื่องชาร์จเขาหน้าตาเป็นยังไงสำหรับ อี พี นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่ๆด้วยครับขอบคุณมากครับ